เดินมาที่ ทะเลสาบ อีกครั้ง ที่ ที่ลงคลิปมีนกน้ำ ออกไข่ แต่วันนี้เราจะมา สำรวจ สำรวจ ผักผัก ผักขม อีกชนิดหนึ่ง นี่ ผักขมนี่ นี่ ดูสิเหมือนผักขมบ้านเราไหม อันเนี้ย ก็กินได้ แต่อันเนี้ย ไม่ได้ดอง อันนี้จะไปลวก ไปลวกกินกับน้ำพริก มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ยสระน้ำที่นกมาออกไข่ บริเวณ ชาย สถานที่ป่าช้า แต่ป่าช้าเมืองนอกไม่น่ากลัว คนเขาเดิน เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเขาทำข้างในนั่นถึงจะเป็นที่ฝังหลุมหลุมฝังศพ ข้างนอกนี่เขาทำเป็นที่เดินเล่นเห็นไหมนี่อันนี้พุ่มหนึ่ง นี่ รู้สึกว่า มีคนมาเด็ดไปแล้วด้วยเนี่ยสงสัยจะมีคนไทยอยู่แถวนี้หรือเปล่า ส่วนมากคนไทยจะรู้ บางคนเขาก็ไปทำซุป ฝรั่งเขาก็ทำซุปได้เอาไปทำซุป ต้มไข่ต้มเขาทำเป็นซุป ลวกซะแล้วก็ปั่นแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็มีผักมี มีไข่ต้ม แต่ว่าเรา เราจะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกปลาลงปลาร้า นี่ ผักขม ผักขมฝรั่งอีกชนิดหนึ่ง เดี๋ยวหาเด็ดยอดที่มันอ่อนๆหน่อย มันจะขึ้น มันชอบขึ้นตามดินใหม่ แต่วันนี้แดดแรง นี่แดดแรง หน้ามืด